หนังชีวิตแนวตลกที่ไม่ตลกที่พยายามสะท้อนชีวิตของคนที่พยายามสู้ชีวิตแบบไม่ท้อถอย เอาตรงนะครับผมไม่กะจะดูเลยครับ แต่เนื่องจากผมโมโหครับที่หนังเรื่องนี้เนี่ยได้โควต้าโรงใหญ่ ตั้งสองโรงเลย แถมรอบเยอะด้วยครับ จนเบียดโคนันเหลือเพียงแค่สองรอบ ทำให้ผมอยากรู้ครับว่ามันดีตรงไหน ก็เข้าใจครับว่าหนังไทยนะเขาดันอยู่แล้วครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะดันถึงขั้นเบียดโคนันเดอะมูวี่ซะจนแทบไม่มีรอบให้ดูกันเลยทีเดียว และพอผมได้ไปสัมผัสนะครับ บอกตามตรงนะ ใครชอบคือชอบ ใครไม่ชอบคือไม่ชอบ ซึ่งผมไม่ชอบ แม่งน่าเบื่อมากครับ ผมหาวโคตรบ่อยเลยกับหนังไทยเรื่องนี้ มานะแมน
ใบสมัครงานนายมานะ คุณสมบัติขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลก มึงกรอกช่องความสามารถพิเศษคือ มึงตีลังกาเก่ง
จริงครับ เก่งมากเลยนะครับม้วนหน้าม้วนหลังได้หมดเลยครับ ยืนนิ่งๆก็ตีลังกาขาคู่ได้เลย ตอนเรียนวิชายืดหยุ่นนี่ผมได้เกรดสี่ตลอดเลยนะครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับ
พวกกูต้องรู้ไหมไอ้สิ่งที่มึงเล่าเนี่ยฮะ
ผมพยายามถอดสมอง ปล่อยจอยไปกับมุก กับความบันเทิงที่หนังใส่เข้ามานะครับ แต่ผมไม่ตลกด้วยเลยเว้ย มุกไม่ฮาเลยครับ ผมนั่งเงียบเลยครับ มีแต่คนชอบตลกคาเฟ่นะครับ ที่ขำ แต่จากที่ฟังเสียงเนี่ยขำแห้งมาก จังหวะมุกโคตรแย่เลยครับ ทำอรรถรสเสียหมดเลย ผมพยายามปล่อยจอยจริงๆนะครับ แต่ไม่ไหวครับ ไม่มีอารมณ์ร่วมด้วยเลยเสียเวลามาก อุตส่าห์คาดหวังนะครับ จากตัวอย่างว่ามันต้องเป็นหนังที่คลายเครียดแน่ๆ เข้าไปดูเครียดกว่าเดิมเลยครับ นอกจากจะเครียดเรื่องรอบโคนันที่น้อยแล้วนะ ยังมาเครียดกับมุกและหนังไทยเรื่องนี้อีก ไม่ได้อคตินะ แต่ผมคิดว่ามันคือหนังที่จะทำให้ผมเนี่ยสามารถถอดสมองได้ กลับกลายเป็นว่าไม่ได้ครับ มันหมดยุคแล้วสินะ กับความตลกที่คลาสสิกแบบนี้คงเป็นเพราะบทสินะที่ดูไม่แข็งแรงอะไรเท่าไหร่ สเกลหนังก็ระดับเด็กอนุบาลครับ ปมที่อุตส่าห์ขยี้มาแม่งโยนทิ้งหมดเลย ที่เหลือคือมั่วไปเรื่อยให้มันจบ ทั้งเรื่องคือ dialogue คือแม่งดูแล้วปวดสมองไงครับ มีบทพูดเหมือนไม่มีอะ นอกนั้นคือเหมือนนักแสดงตลกเป็นคนพูดยิงมุกออกมา เพื่อเสริมให้บทสนทนามันดูยาวขึ้น รวมๆแล้วคือบทแม่งนี่เป็นปัญหามากตื้นเขินสุดๆเลยครับ หนังทำมาเอาใจคนทำงานเช้ากลับดึกอ่ะ เหมือนคุณเหนื่อยจากการทำงานนะอยากหาอะไรง่ายๆเบาสมองดูอ่ะ แต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่ช่วยคลายสมองเลยครับ เสียงหัวเราะคือไม่มีหลุดออกจากปากผมเลยสักนิด มันไร้ความใหม่มุกตลกคาเฟ่เดิมๆ แถมพี่นายณภัทรก็เล่นตลกไม่ขึ้นด้วยเลยไม่ค่อยจอยเท่าไหร่นะครับ ยังดีครับที่เนื้อหาหนังยังมีอะไรที่พอให้ผมสนใจอยู่บ้าง เพราะว่าช่วงต้นเนื้อหา หนังค่อนข้างเข้มข้นเลยครับ มันสะท้อนหลายๆอย่างในสังคมได้ดี ทั้งเรื่องของการบูลลี่กัน ความอุตสาหะขยันไม่อดตาย สู้ชีวิต และที่สำคัญมันสะท้อนคุณภาพชีวิตในสังคมไทยได้ดีเยี่ยมที่สุด จริงที่สุด ต่อให้ขยันแค่ไหนครับ เราก็ทำได้แค่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ แค่วันต่อวันไม่สามารถเลื่อนระดับสถานะ ฐานะแบบให้ร่ำรวยได้ หนำซ้ำพอเงินไม่พอก็ต้องไปกู้เขามาอีกนะครับ เป็นหนี้อีก แถมยังสะท้อนชนชั้นได้ดีด้วย จึงผมจะชมว่ามันดีนะครับ แต่มันดีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าตัวหนังจริงๆเนี่ยนำเสนอสิ่งเหล่านี้แบบเรียบง่ายจนน่าตกใจ ไม่ได้ลงลึกไม่ได้ลึกซึ้ง ไร้ชั้นเชิงในวิธีการนำเสนอ ไร้ชั้นเชิงในวิธีการเล่าเรื่องให้ลึกซึ้งขาดตามทรงพลังจนคนดูไม่อินกับสิ่งที่เขาอยากจะสื่อตรงนี้ ไม่ดิ เรียกว่าสื่อไม่ถึงยังได้เลยครับ ขนาดไดอะล็อกที่สำคัญตัวละครยังพูดออกมาเสียงดังและแข็งทื่อเลยครับ แล้วจังหวะก็ห่วยด้วยจังหวะที่พูดอ่ะ ซ้ำร้ายกว่านั้นน่ะ การลำดับไล่เรียงการตัดต่อเรื่องราวก็ออกมาไม่ดีด้วยครับ เหมือนดูหนังพจน์อานนท์น่ะ ที่ตลอดทางจะหยอดมุกทุกวินาที จนเส้นเรื่องแหกกระเจิงไปหมด ความไหลลื่นเลยไม่ค่อยมี เต็มไปด้วยช่องว่างของหนัง ที่มันติดติดขัดในการเล่าเรื่องอยู่ตลอดเวลา ความน่าจดจำที่มีต่อหนังไม่มีเลย นอกจากซีนขายของที่แม่งชัดเกินนะครับ ชัดจนแบบเออ คู่แข่งหนังมิติคู่ขนานเรื่องนึงของไทยเนี่ยแหละ ที่มันขายของคล้ายแบบนี้เลยเนี่ย คือสู้ไม่ได้เลยครับ พูดเล่นจริงๆสู้ได้แหละ คือมันชัดมากทั้งตอนยกน้ำดื่ม แล้วก็นั่งแดกบะหมี่กึ่งยี่ห้อนึง แล้วก็นั่งแดกเบคอนแฮม ถือถุงแบบชัดเจนเลยครับ เห็นยี่ห้อเลย เห็นตราเลย ส่วนในโรงคือ reaction คนในโรงหนังคือเงียบกริบเลยครับ ขำอยู่แค่บางซีนครับ แต่ขำแบบแห้งๆ บางคนนี่แม่งหลับไม่ตื่นเลยครับ หลับยาวเลย แอร์โรงใหญ่มันเย็นไงไม่แปลกใจหรอก ตอนเข้าโรงมาคนค่อนข้างเยอะนะครับ พอออกจากโรงมาเห็นเหลือน้อยกว่าตอนที่เข้ามาอีก ทีนี้ครับขอพูดถึงสิ่งที่เสียดายครับ นักแสดงการแสดงเกือบแย่เลยครับ เพราะบทนี่แหละตัวปัญหา นายณภัทรคือไม่เหมาะกับหนังเรื่องนี้เลย ทั้งที่เขาสามารถแสดงสีหน้าความเสียใจได้โคตรดี ส่งอารมณ์ตัวละครได้ดีแท้ๆ เขาถ่ายทอดได้ได้ดีมากๆอ่ะ ดราม่าแบบทำออกมาได้ดีมากๆ ถึงใจเลย แต่ไม่ถึงคนดูครับ เพราะว่าบททำให้เขาหายไปจากความทรงจำและความมีตัวตนของเขาในหนังเองก็ดูไม่ค่อยจะ น่าจดจำสักเท่าไหร่ด้วยไร้มิติตัวละครแข็งทื่อขาดเสน่ห์ที่จะชวนคนดูอินตามกับ การสู้ชีวิตของเขาอ่ะ นี่สินะที่มาของคำว่าสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับแค่เอามาปรับวลีใหม่เป็นพระเอกสู้บทแต่บทสู้กลับ เป็นบทที่เรียบง่ายเกินนะครับจนน่าตกใจและขาดความเป็นตัวเองอย่างถึงที่สุดเพราะว่าช่วยเหลือคนอื่นจนลืมตัวเองไปนี่แหละครับ ทีนี้โอ๊ตปราโมทย์นี่แค่โผล่มานะครับคนดูก็เตรียมฮาแล้วแต่ผมกลับไม่ได้จำตัวละครเขาเลยเว้ย ปกติเมื่อเราเห็นหน้าเขาเราต้องขำใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นคนตลกครับผมไม่ขำครับ เพราะบทที่ได้โคตรเรียบง่าย มันตัวร้ายในละครคุณธรรมชัดๆเลยครับเป็นบทที่มีตรรกะแนวคิดแข็งแข็งแบบซื่อตรง มิติด้านเดียวและไร้เสน่ห์จนในท้ายที่สุดก็จบแบบละครคุณธรรมนะครับคือสเกลอนุบาลเลย ส่วนพี่จ๊ะนงผณี นางเอกของเรื่องเลยครับบทที่ได้คือไร้เสน่ห์สุดๆการแสดง เลย พลอยไร้ inner ไปด้วยนะครับไร้ inner ในการแสดงไปด้วยการแสดงเลยออกมาทื่อๆทั้งๆที่ผมว่าพี่จ๊ะเนี่ยสามารถเล่นได้ดีกว่านี้แต่หนังมันชงอะไรมาให้ก็ไม่รู้จนเหมือนกับว่านักแสดงเนี่ยต้องฝืนเล่นให้มันจบๆไปนะครับเสียดายนักแสดงชิบหายเลยส่วนพี่นุ้ยเชิญยิ้มครับก็ยังเป็นตลกที่ยิงและชงมุกได้ดีเป็นเอกลักษณ์พร้อมด้วยอาไทยกับกัสนะครับมาเสริมอีกเลยมีมุกที่ เอกลักษณ์นะครับแต่มันคลาสสิกเกินไม่จำเป็นด้วยซ้ำไม่จำเป็นต้องใส่มาเลยไม่ตลกด้วยขนาดเอาแม่ตั๊กมาเสริมนะครับยังไม่ฮาเลย เสียดายมากครับนักแสดงเสียดายจริงๆมาขนาดนี้แล้วครับงานสร้างคงไม่ต้องพูดหรอกครับบอกได้แค่ว่าทั้งมุมกล้องฉากเพลง sound แทบจะเป็นหนังตลกไทยตกยุคทั้งหมดเลยโทนบรรยากาศ prop ฉากต่างๆแทบไม่ได้ต่างจากหนังไทยแนวๆนี้เลยครับเสียเวลาผมว่ะ ผมคงต้องเลิกดูหนังไทยแนวๆนี้และช่วงนี้เจอแต่หนังไทยปวดสมองที่ไม่น่าดูนะครับไอ้ที่ผมลุ้นๆได้ก็มีแต่ หนังไทยวันที่ยี่สิบสองสิงหาที่จะถึงนี้เนี่ยแหละนะที่กำลังจะเข้านี่แหละ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยแต่ว่าหลังจากนี้คงต้องพักหนังไทยไปสักระยะใหญ่แล้วครับไม่ใช่เพราะว่าอคติหนังไทยนะแต่ว่าเขาทำหนังช่วงนี้ทำหนังแย่ๆออกมาเยอะมากเลยว่ะ เยอะจนแบบไม่อยากจะดูแล้วว่ะ แล้วที่ผมไม่ชอบเลยและโกรธมากที่หนังไทยเรื่องนี้ได้ลงใหญ่ๆกินรอบเยอะๆนี่แหละคือที่ผมไม่ชอบเลยครับทั้งที่พอตอนเข้าไปดูความสนุกแม่งไม่มีเลยทำผมอารมณ์เสียมากคือกินรอบโคนัน The Movie ยี่สิบเจ็ดเหลือแค่สองรอบอ่ะโคตรโมโหเลยหนังก็ไม่ได้ดีด้วยแม่งงั้นเอาคะแนนไป สี่จุดเจ็ด เต็มสิบครับอยากให้น้อยกว่านี้แต่เดี๋ยวหาว่าให้คะแนนเพราะว่าความโมโหที่โคนันโดนลดรอบเหลือสองรอบฉาย แล้วก็ไม่ได้รีวิวแบบมีอคตินะ เพราะว่าคนนั้นโดนล้นรอบนะ แต่ว่าเป็นจากใจจริงๆเลยที่ไปสัมผัสมาด้วยตัวเอง ถ้าอยากรู้ว่าไอ้ที่ผมรีวิวออกมาเนี่ยมันจริงไหม ทำไมถึงได้คะแนนแค่นี้ ไปสัมผัสเองครับ รับประกันเลยว่าคุณจะรู้สึกแบบเดียวกับผมแน่นอน ส่วนใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ หรือพูดดีขาดพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอัดตอนดึก แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ ดูหนังให้สนุกนะครับ แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะไม่สนุกก็ตาม เราก็แค่ลุกออกมาแล้วไปจองเรื่องอื่นครับ Adios.